เดินมาหาพวก ไม่ขาวคนเดียวเรียกขึ้นมา
โบนางตัวเพื่อนก็เลยเดี๋ยวต่อ
เขาตายเลย
โอ้ ตลาดงัวก็มีควายอยู่เด้อพี่น้องสามตัวเอ้าตัวนั้นคือมาอยู่ซั่นสี่ตัวตัวนั้นตัวนั้นมันควายอยู่บ่อ้าย
กล้วยขาว
<laughs> โอ้ตัวนี้เรียบร้อยเนาะ
แทรกเขาได้ยังไงตัวนั้น
ผมดีใจผมดีใจซ้ำซ้ำถือรางวัลที่หนึ่งเด้ เขาเจ็บกุญแจรถมาแห่
ว่าน
โอ้ยประกาศน้ำหา
ตกอยู่ใส่ปะ
บักเบ้ผ้าไปเรา
อยู่น้ำกันอยู่ตัวอยู่นี่
อยู่บ้านคุณเด้
ตัวนี้ขายแล้วสองหมื่นตัวกลางนี่
เอาพี่น้องครับเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอา เรียบร้อยเตรียมเดินทางเนาะไปอีหลาหน่อย โอ้ยมือนี้มือนี้คือคืนเนาะมือนี้
คือคืน
คือคืนเลยวันนี้ตลาดคือคืนเลยคุณ
ก็คือซูมือเนี่ยตะกี้เงียบเหงาแห้ง มือนี้
เอา
คือคืนอยู่
คือคืน เอา
ยังหำ
มาทั้งเมียทั้งลูกแล้วก็มึงจะพาเมีย
แม่แม่กูไว้น่ะ ผมเชี่ยวลูกมันดอกหกพันห้านั่น
ว้ายรุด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 เลยเลย เสือกรุดเลยติงมาก่อน ออกข้างหน้านะที่ออกข้างหน้าเนี่ยออกข้างหน้าเรามันพัฒนานะที่นี่ <laughs> ควายเดินหน้าม้าถอยหลัง <laughs> ตอกไม่ ตอก เอาขวานมาเร็วลูกไว้ ไปเลยควายเดินหน้าม้าถอยหลังเลย
เดี๋ยวขายลูกมันก่อนเดี๋ยวให้เด้อ
เอา
ไว้ไว้ไปซื้อลูกกล้วย
เศร้าห้องมื่นห้าร้อยวันนี้มาห้องแปดพันห้าแล้ววัน
ใช่ละพอ โอ้ย
เอาเถอะแม่ป๋า
เอาเลยหมูเรา
เอาเหรอพอ เอาเหรอพอ
เอาซะ
ผมมีอยู่สองตัวอยู่บ้านผมแข่งไม่ทันใดเลย
ครับครับ
<laughs> เอา
เดี๋ยวก็ทั้งนอก
เอา
ทั้งนอกครับ
ห้องไว้เท่าไหร่ไอ้
นี่นี่งัวคน
ห้องไว้เท่าไหร่พอ
เนี่ยห้องแปดพันหาครับ
โอ้ยแปดปัญหา
ว่าหกพันได้
เอาสิเดี๋ยว
ขอโทษด้วยครับ
ครับขอบคุณอีพอใหญ่
ตอนนี้ขายได้ครับใกล้เก็บบ้าง
มันดีได้แล้ว
ใกล้เก็บได้บ่ครับ
เท่เก็บไปบ่ได้บ่จะเก้าร้อย
โอ้ยไปเจ้างู เกี่ยวกับไปย่างมึงเลยบัดใกล้เก็บมา
ว่าใหญ่กู้ให้
บ่จริงๆเป็นแค่น้อยที่ดอก
เมียน้อยออกลูกเลยสองเดือนนี่
ตั้งเก็บไปจะเก้าร้อย ไปแปดให้อยู่ร้อยหนึ่ง
เอาตอนอยู่ โอ้ยมันนี่สีสัน บรรยากาศ มื้อนี้เอา เอาเบิ่งตัวนี้เด้อพี่น้องอุ้ยตัวนี้งามว่า ของคุณยายเทียบเพราะว่า โอ้ตัวนี้สวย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 
ของงามราคาสามหมื่นสอง
ห้องจะได้พอ
ฟันน้ำนมครบ สวย
โอ้ยเล็บแข้งเล็บขาเราพี่น้องเด้อมึงเอ้ย เอา
ติดต่อรับเจ้าขันอยากได้ ขายด่วน
ห้องเท่าได้พอ
กิโลส่งฟรี
ห้องเท่าได้พอ
สามสิบสอง
สามสิบสองห้องไว้
ฟันน้ำนมครบ
คม
พอกำลังได้สิบสองเดือนนั่น นั่นเออนั่นนั่น
เออเอาสามสิบสองขอเลขโทรศัพท์พอ
อืมงาม
เบอร์โทรศัพท์พอ
ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง
ลูกเคสตอนนี้ขอโทรศัพท์
โทรศัพท์เอาลำเจ้ามันจำบ่ได้
โทรมาหาโชคดีเด้อ
เออคนซื้อแล้วพ่อมาบอกพ่อใหญ่
บ้านไหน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 
บ้านบากตำบลจานอำเภอเมืองศรีเกษ
บ้านบากตำบลต้าน
ขายด่วนขายด่วนส่งร้อยกิโลส่งฟรี
ตัวนี้งามอยู่เลย เขาเอาไปยันอยู่
งามแห้งยังวะ
มันมันมันตัวใหญ่น่ะ แต่ว่าสามสามสิบสามสิบสองเนาะ
อืมส่งฟรีร้อยกิโล
ครับผมเอาโทรมาเด้อพี่น้องเด้อ
อืม ดู เค เอฟ สามหนึ่ง
ลูกสามหนึ่ง ไป
ก็บ่ขี้ไล่หรอกมันจึงว่าดีๆเงินรุ่นนี้
มื้อนี้ตลาดคึกคักพี่น้องครับเด้อล่ะ
ออกเพื่ออาหารเพื่อหยังนั่นล่ะ
โอ้ เข้าเข้าเฮ็ดผสมดอกของมา
เข้าเลยไปถ่ายเข้าใหม่วะ
ไทยเท่ากับเมื่อ เข้า บางวินก็ดูกันสองร้อยห้าสิบหรอก ห้าร้อยหรอก เมาอีกพันนะ
เที่ยวหลายก็เฮ็ดมาดีๆเขาว่า
พอดีแหละเอาเอา
เอา
บ่บ่บ่
ขาที่นี่นี่แล้วเนาะ
ซื้อซื้อแล้วไปกล้วยซื้อแล้วไป
โอ้ทำนี่บ่ขาดเสียจังไง อ๋อกระเทือนขาดกระเทือนให้กัน
พอพันก็ได้อยู่พี่น้องครับ
อันกระเทือนที่ขาดขาดเติมไปอีกนิดหน่อยเนี่ย
บัวเลียบ
ขาดตายแล้ว ตัวว่าอะไรที่ว่ากันเนี่ย
แต่หลายคนแต่งคนอีกว่า นี่แหละอันนั้นเจ้าใส่เมามาสามสี่พันมากล้วยกระซื้อ
แค่เมาได้มันก็ได้เมาวันนี้มีอยู่
เออ
เอาตอนอยู่
เข้ากะทิขาดบอกวินกับเพื่อนไอ้บอกวินสายนะ
เดี๋ยวไปเบิ่งข้างหน้าก่อน เออ เอา สิขอไปข้างหน้าก่อนนะพี่น้องเขาจะ
อยู่ทั้งบ้านให้มือให้มือปั้นหมอไรขาดส่วน เจ้าซื้อเป็นบ่บ่ใหญ่
โอ้ยมาไปแล้วก็เหี่ยวแตก
เออ
มือนี่ก็มือลูก
ได้ไปพออีกตัวนี้
ว่าว่าอยากได้ห้าพันห้าเนี่ยวันขายมันน่ะหมื่น บ่พอเจ็ดพันหรอก
เกี่ยงเก้าดีเนาะ
เออเป็นไอเออเป็นโตสาว
เกี่ยงเก้า เป็นตัวสาวเลยนะ
กำลังสิเซิง ผู้ใดจะเอาไปเฮ็ดแนวก็ได้เอาไปขากินก็ได้แล้ว
บ่แล้วเขาไปแนวเนาะ
ได้ เอาบ่คู่บา
งามอยู่ได้พอ
ห้องหกพัน ครับมันจะไหว ห้องหมื่นหก
เอา
ห้องห้อง
ขายพอขายถือก็นี่อีก
เอา เวลาสิขายตัวไหนก็ขายเรียกว่านี่
ยัง เอา ใส่เหล็กมาโทรศัพท์มา
โอ้ยเลขโทรศัพท์บัตร
จดมันเด้อคนแข่งคนขาเราเด้อ
โทรศัพท์ไปใส่นอกว่ะเอา
เจ้าหาโทรศัพท์เด้
โทรศัพท์สิเสียตัวนี้
โทรศัพท์เจ้ารับโทรศัพท์เด้บ่แม่นเครื่องผมเด้ ของพอผมผมทายเนี่ย
เอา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 
อ่ะศูนย์
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์
โอ้ยศูนย์ห้าแปด
ศูนย์ห้าแปดสี่แปดแปดสี่
สี่แปด สี่แปดแปดสี่
นี่ อ้าวพี่น้องโทรมา
นี่ขยักได้
งัวอยู่ในสนามตัวนี้
ครับครับ
จับ มันกับธรรมดาเนาะ
อยู่ดอกคุณอยู่
คนอยู่ ต่อพี่น้องครับ ต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อ
มาต่อเอามาต่อเอา
ต่อเอาเด้อพี่น้องครับ
ขายไหมจะขายไหม
ซื้อ
ขาย
ปีใหม่ให้เราไปถอนเนี่ย
เท่าไหร่
เจ็ด
บ่ขาย
ไม่รู้เขา
จะเอาเท่าไหร่
จะเอาเจ็ดพันเก้า
บ้าหรือเปล่าวะบ้าแล้ว
อ่าอ่าอ่าเป็นไงผมมีพวกได้เห็นไหม
บ้าแล้ว อืม
เห็นไหมตาเขารักผมนะเนี่ย
เออ
ไหนตัวไหน
ต่อตัวนี้ครับ ไม่เอาตาอายเขา
ไม่ไม่เห็นไม่เห็น
ตัวหน่อยสิขายได้หลายกว่าตัวใหญ่ตัวใหญ่
ไม่ไอตัวนั้นตัวนั้นหูมันยาว
ช่วยปลาเขาเท่าไหร่ช่วยเขาเท่าไหร่ช่วย
ให้เขาเจ็ดพันสองเขาจะเจ็ดพันเก้า
ขายขาย
บ่ขายหรอก
เนี่ย
บ่บ่ขายยังวะ รู้แล้ว เอาร้อย
เอา ทีมงานเท่ากันก็หลายอยู่พี่น้องครับคนหักผมหลายนะ เดี๋ยวก่อน ยางจะจากท้ายสนามจะหอดหัวสนามเหรอ โอ้ย คือมายืนอยู่หมู่นี้เนาะคือจองจองจองเนาะ เอาไม้ตัวมาเนี่ย
มาสอง
ตอนนั้นแม่นอยู่ป่ะ
แม่น
โอ้เอา เอาพี่น้องครับ